สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป12 ราศีนะคะ คลิปนี้เป็นของราศีสิงห์ เป็นคลิปสั้นๆ ที่จะพูดถึงเกี่ยวกับการย้ายของดาวอังคาร เพราะวันที่ 13 กรกฎาคมถึง 26 สิงหาเนี่ย ดาวอังคารจะย้ายจากราศีเมษไปอยู่ที่ราศีสิงห์ ไปได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์คือเป็นประเกษตรกับราชาโชค ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ อาจจะมีเสียบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่เป็นอะไรมาก ทีนี้เรามาดูว่าดาวอังคารของชาวราศีสิงห์เป็นเรื่องของอะไร ดาวอังคารของชาวราศีสิงห์เป็นเรื่องของพันธุกับ สุภะมาอยู่เรือนกัมมะ แสดงว่าการงานของคุณน่ะ จะมี ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหญิงทั้งชายคนในครอบครัวคุณเองเนี่ยสนับสนุนตัวคุณให้ทำการงาน ที่คุณอยากทำหรือตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้เนี่ยประสบความสำเร็จก็ได้นะ หรือคุณแบบมีความคิดอะไรเนี่ยแล้วคุณไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่คุณนะคุณพ่อคุณแม่คุณเองก็จะเห็นด้วยกับความคิดของคุณ รวมถึงถ้าใครทำงานที่เรียกว่าทำงาน เป็นลูกน้องเขาเนี่ยนะก็มองว่าในช่วงนี้คุณก็จะได้เจ้านายทั้ง ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หญิงผู้ชายพวกเนี้ยเขาอาจจะเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีความขยันเขาจะสนับสนุนตัวคุณ อาจจะมีการให้คุณไปอบรมในหลักสูตรต่างๆก็ได้เกี่ยวกับพวกนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆก็ได้นะอันนี้ก็ต้องดูบริบทของแต่ละคนนะคะ รวมถึงเรื่องของการเรียนเองใครอยากเรียนอะไรเนี่ย เรียนในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่ตัวชอบเนี่ยคุณก็อธิบายคุณพ่อคุณแม่คุณฟังเนี่ยเขาก็สนับสนุนตัวคุณด้วย หรือบางคนก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามา support ช่วยเหลือตัวคุณนะ บางคนก็อาจจะมีการฝากงานให้ก็ได้หรือใครช่วงนี้อาจจะไปก็ได้ เรียนในต่างประเทศเองอะไรเองประมาณเนี้ยอาจจะเป็นคอร์สสั้นๆน่ะ เขาก็อนุญาตให้คุณไปก็ได้นะคะอันนี้ให้ดูของบริบทแต่ละคนเลยแต่ว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าในบางเคส ที่มีการก็เรียกว่า เหมือนกับ เจ้านายคุณอาจจะไม่อยู่มีคำสั่งให้เจ้านายคุณแบบไป ย้ายไปทำงานที่อื่นก็ได้ หรือไป ดูงานที่อื่นก็ได้นะอันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะคือเป็นว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ให้ระวังนิดนึงบางครั้งน่ะในการทำงานเราอ่ะมันอาจจะมีการแก้ไขบ้างหรือ ไม่สบายเนื่องจากการทำงานเนี่ย อันนี้ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็คงไม่เป็นอะไรมากถือว่าในกรณีที่มันมีปัญหาไม่จะเป็นเรื่องของ อะไรอ่ะ การงานเรื่องของสุภาพในการทำงานเนี่ย ทีเนี้ยถ้าเป็นอะไรเนี่ยก็เป็นไม่มากเพราะอะไรเพราะดาวอังคารเนี่ยอยู่ในเรือน ศุกร์เขาเป็นคู่มิตร ต่อให้เรามีงานเข้ามาทำเยอะ เดี๋ยวคุณก็จะมีมิตรคอยช่วยเหลือคุณ อันนี้คือบริบทของแต่ละคนเลยนะคะ ทีนี้สำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยดาวอังคารย้ายก็มีอยู่แค่นี้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดติดตามกดแชร์ต่างๆเนี่ย ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ